วัดแรก วัด ราชบูรณะ อยุธยา จ่ายตังก่อน เป็นโบราณสถาน คนไทยสิบบาท ต่างชาติแปดสิบ อ๋อ นั่นวัดมหาธาตุ สองคนค่ะ ยี่สิบบาท อยู่ในเกาะเมืองอยุธยา เป็นอารามหลวง อ่า วัดราชบูรณะ
มีไหม
เก็บบัตร
ทะเบียนเราค่ะ
คนไทย คนไทยสิบบาท เข้าแล้ว ลองดูหลับไหมหลับ หลับ หลับแล้ว อุ้ยเขามีร่มให้ด้วย ตามเขามีร่มให้อ่ะ ดีมากเลยมีร่ม ตั้ม พระวิหารหลวง โอ้ สวยนะเนี่ย ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออก อืม ประตูสามช่อง ห้ามปีนป่าย เข้าไปได้ห้ามปีนป่าย โอ้โห อันนี้สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย นี่ไง สวยนะเนี่ย เดี๋ยวให้เขาเดินไปกัน ดีนะมีร่มให้
นั่งตรงนี้เลยก็ได้เพราะเราคงไม่ได้ เดินเยอะขนาดนั้น
อืม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันแบบ มันก็สวยนะเนี่ย อืม สวยนะ วัด ราชบูรณะ อยุธยา สวย นี่คือวัดราชบูรณะ อยุธยาจ้า ขึ้นทางนี้ก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าขึ้นข้างหน้ามันก็จะดีกว่าเนาะ ขึ้นด้านหน้ามันก็จะ work กว่า อืม เพราะมันก็จะเห็น เหมือนตัวพระปราง ตรงนี้แหละวัดนี้แหละที่ มีของหาย เดิมเดิมแล้วมีของหาย ก็จะเดินขึ้นไป นี่นะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาถ่ายรูปกันเลย นี่นะ ตรงนี้ก็สวยนะเดินเข้าตรงนี้ เนี่ยมันเป็นประตูเข้าไป อากาศดีมาก มีร่มให้ด้วย ไม่ต้องอะไรมากคือมีร่มให้ อันนี้เข้ามาอยู่ในวัดแหละ นี่นะคะ มีวัดแล้ว เขาถ่ายเสร็จยัง เดี๋ยวเราจะต้องไปเดินเข้าทางนั้น <coughs> อ๋อนั่นเป็นยังถ่ายไม่เสร็จ ตรงนี้สวยนะ เดี๋ยวเราส่องทางนี้กันก่อน อืม อืม ต้องเหมือนเดินเข้าไปจะแบบไม่ติด ห้ามปีนป่ายโบราณสถาน อืม
ได้ ดูซ้าย
นี่ก็เป็นโบราณสถานเนาะ วันนี้ก็ร้อน แต่มีร่มให้ คิดว่าไม่มีร่ม ถ้าไม่มีร่มก็แย่นะเนี่ย
Yeah.
อืม สวยงาม
เขาต้องเดินอ้อมไปขึ้นข้าง
นี่เป็นด้านข้าง อืม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปยอดพระปรางกันจ้า <coughs> เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนกัน เขาขึ้นทางไหนกัน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน พระพุทธรูปเนาะที่ยัง เหลืออยู่
Mais demander la, la mort de Macron, en soi, ça n'est pas ouvert. Non, comme ça, vous êtes pas beaucoup. Hmm. C'est en train de partir en lion, les gars. C'est excellent.
Not very clear we can go. Amen. Gloire à Dieu.
อ๋อตอนนี้นอนแล้ว น่าจะเหนื่อย ให้ปีนป่ายโบราณสถาน นี่อยุธยานะคะเนี่ย โห เพียบเลย นี่นะคะ เจดีย์เรา เดี๋ยวเดินขึ้นข้างบน ข้างบนมันจะเดินขึ้นเหนื่อยขนาดไหน เดี๋ยวจะเดินขึ้นนะคะ วัดราชบูรณะ วัดราชบูรณะก็ ก็เป็นเพราะ นู่น อ๋อ ตรงนี้สวยอยู่นะ นี่ก็เป็น พระ ที่เหลืออยู่นะคะ มีความสมบูรณ์เยอะอยู่นะ ความสมบูรณ์ยังเยอะอยู่ วัดราชบูรณะ บูรณะ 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 แต่เขาก็ยังไม่ได้เขียนบอกว่ามันคืออะไรนะ อืม นี่คืออยุธยา อืม เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นเจดีย์แล้ว เดินขึ้นเจดีย์นู่น ไปขึ้นเจดีย์กันดีกว่า
เขา เขาเปิดไฟให้ไอ้นี่กันมาดู
วัดราชบูรณะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปแล้วก็จะกลับละ เดินรอบวัดแหละ วัดใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆ อืมเจดีย์นี่จะเอียงหน่อยนะ เอียงหน่อยนะ อืมตรงข้างบนมีต้นไม้ด้วย อืมแต่เราหาทางขึ้นก่อน ขึ้นทางไหนเนาะ อืม ขึ้นทางไหนเนี่ย ขึ้นทางไหนเนาะ น่าจะขึ้นด้านข้างนี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่า
Also unbedingt, ich will nicht unbedingt. Ich habe
นี่ไหมขึ้นตรงนี้ไหม เขาขึ้นตรงไหนอ่ะ ยังหาทางขึ้นไม่เจอเลย เดี๋ยวเราต้องหาทางขึ้นก่อน ขึ้นไปก่อนแล้วก็จะ โอเคเรียบร้อย ไปตามกาลเวลา นี่มาขึ้นตรงนี้แหละ น่าจะขึ้นตรงนี้ ขึ้นข้างบนดีกว่า เสร็จแล้วเราก็จะ กลับแล้วจ้า วัดราชบูรณะ เนี่ยเนาะเขาก็คือให้ขึ้นตรงนี้แล้วก็เลี้ยวอ้อมไป เดี๋ยวเดินขึ้นไปดีกว่า <coughs> อันนี้พระปางองค์ประธาน เดี๋ยวขึ้นไปดูพระปางองค์ประธาน ว่ามีกระรอกด้วย ห้ามขึ้นตรงนี้
รองเท้าเธอมันใหญ่ เท้าเธอเล็ก
เหนื่อยนี่นะคะ เดินมาเนี่ย อันนี้ต้นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นพุทราไหม โอ้ ขึ้นทางไหนอ่ะ ขึ้นทางนี้ได้ไหมคะ อืม ขึ้นแล้ว โอ้ ชันอยู่นะ ชันอยู่นะคะ ขึ้นมานี่ ชันอยู่ ร่วงกลัวร่วงเหมือนกันนะเนี่ย สูง แล้วก็ชันอยู่นะ จะเดินขึ้นไปข้างบน อ่ะ อิฐ อืม เป็น พระประธาน โอ้โห ขึ้นมาบนแล้ว เอ้ย ขึ้นมาบนแล้ว นี่ อ๋อ มีข้างในด้วย นี่ก็คือบรรยากาศด้านล่าง ข้างล่างเลยนะคะ วัดราชบูรณะ อยุธยา อันนี้คือบรรยากาศด้านบนสุดเลย บนสุดเลยเนาะ โอ้โห เราก็ช่างขึ้นมาได้นะ เจดีย์บนสุดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน อันนี้เหมือนเขาบอกว่าแต่ก่อนเป็นที่เก็บสมบัติ เขาเก็บสมบัติไว้ แล้วสมบัติหาย เนี่ยเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นห้อง กรุสมบัติ ขออนุญาตนะคะ เนี่ยนะมีของเป็นเหมือนแบบ สมบัติเขาเก็บไว้ในนี้ ขออนุญาตดูนะคะ วัดราชบูรณะ นี่เนาะ แอบส่อง ข้างในหน่อยนะ เขาอยากเห็น อ๋อ ก็เป็นห้องอะ เหมือนเป็นห้อง ข้างล่าง มี อะไรเก็บอยู่ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ เป็นเครื่องทอง น่าจะเป็นพวกทอง ที่คนสมัยก่อนมาเก็บไว้อะ แล้วหายไป ดูบรรยากาศข้างใน ก็จะมืดๆหน่อย นี่ถ้าไม่มีไฟนี่ก็ คือมืดมาก เป็นที่เก็บสมบัติ ราชบูรณะ โอ้ ตรงนี้ก็สวยนะ เพดานนั่นนะ นี่นะคะ แล้วก็โดนขโมยไปอะไรสักอย่าง นะคะ แล้วก็ มีเอามาคืนนะคะ เป็นสมบัติแผ่นดิน เดี๋ยวเราจะลงฝั่งนี้ ไปขึ้นจากฝั่งนี้มา โอ้ เหนื่อยจังเลยนะคะ นี่เลย ไป อ๋อ เขามีถ่ายรูปตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะลงไปละ โอเค ดูตอนลงก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ สูง นี่นะก็เห็นแบบ ทิวทัศน์รอบ เนี่ยนะคะ ก็เห็นทิวทัศน์รอบเลย รอบรอบ รอบวัด ชันอยู่
เขายังทำไม่เสร็จ
นี่
Hey, look, look, this here.
เดี๋ยวขอปิดคลิปการเที่ยว วัด ราชบูรณะไว้เท่านี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปกันจ้า